กาแฟสเปรย์ไหม
เอาสบู่ไปถือมือ
แต่แก๊งที่ทำหน้าที่7 บาปแล้วพี่ไม่คิดว่าจะออกก็คืออะไร LGR นะเขาทำหน้าที่ได้ดีสุด
ใช่ เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรนะ
ท้ายศพอยู่ไหม
อยู่ไหนอะ
เพื่อนเพื่อนโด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 น
ไม่เลยเคียงโคแป๊บนึงกูคุยโทรศัพท์อยู่
อยู่ไหน
ตอนนี้ผมอยู่เลเวลครับ
เลเวลไหน
เลเวลบนครับผม
ไม่มี
เดี๋ยวไป
คุณมาคนร้อย
โอ้รถไม่ล้างเลยเฮีย
อยู่ที่จีดิ
ไอ้หย่อยมึงกับแท็กเนี่ย
ใช่ครับ
พี่แต่ผมออกไปเจอแม่ทุกรอบเลยตำรวจไอ้เหี้ยเต็ม
ก็รอมึงหน้าบ้านไงเฮียมึงอย่างโง่ดิมึงก็ไปทางอื่นเจ๋ควายตายขอบดิ
ไปเดอร์เลย
ออกหลังก็ได้ หลังก็มี
พ่อหมอลงที่บ้าน
หมอมันเล่นสเต็ปแบบเราหรือเปล่ามึงดูด้วยดิเฮีย แห่คนมาแบบเต็ม
ไอ้เจ็ดเหรอไอ้เจ็ด
หมอเล่นสเต็ปแบบเราที่ซวยนะ
สวยดิเฮียเราไปเล่นแบบเราอ่ะไอ้สัตว์ ตอนเราน้อยๆมันแห่มา10 คนอะหมดบ้านนะไอ้เฮีย หมดบ้านแน่ๆอะ
จะให้ช่วยบอกนะอยู่บ้าน
ในบ้านเยอะนะ2-3 คัน
เข้าไม่ได้หรอลุงทอม
เข้าได้เข้าได้
น้าใหญ่น้าใหญ่ถ้านั่นเนี่ยอยู่วนแค่บ้านเพื่อนคนอื่นเขาไม่ได้เลยนะ
ไม่มันดักกูออกไปไม่ได้
นั้นเลทให้คนอื่นเทรดให้คนอื่นไปเลยให้คนอื่นโยกไปก่อนน้าสกอตก็ว่างอยู่ มันเล็ง
เซิร์ฟ2 คันถามว่าเข้าได้ไหมมันก็เข้าได้แหละ reset แป๊บหนึ่งแหละ
คือตำรวจมีทุกที่เลย
เราเป็นแก๊งเดียวที่อุ้มแล้ว
แก๊งเดียวที่อุ้ม7 คนอ่ะน่าจะไหวแล้ว
แล้วหย่อยจะเล่นแถวบ้านอย่างนี้เพื่อเล่นไม่ได้นะแล้วหย่อย
ดูจอผมออกไปมันก็โดนไล่แล้ว
พี่เอากุญแจไปเรียกอะไรครับ
176
ไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอ้าวไอ้เหี้ย
เย้
โรเบิร์ตเหรอโรเบิร์ตโดนแบนครับขายของ OC ครับได้เงินไปประมาณ2 ล้านกว่าบาท ไหนอะ
ครับอยู่กำลังเลียนไปครับอยู่ตรงไหนครับนี่
อยู่ตรงตู้แดง
แรงบ่ครับ
ใจเลยเททราย
นี่ครับผมมาแล้วเห็นผมไหมครับ
ไหนวะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วคุณมาคนไร
มานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่เอส
คือเหล็กกูไม่บีด้วยเดี๋ยว
ครับอยากได้เหล็กสักชุดหนึ่งครับเรียกอะไรครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
ชุดหนึ่ง30,000ครับคุณมาคนร้อย
นี่ลุงชื่อมาโกร้อยเหรอครับเนี่ย
เลข
75ครับผม อวยพรให้ผมด้วยได้ไหม
นี่อะไรอ่ะ
ทีตีค้อนบวกอันบวก3ครับ เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เลข85
ครับอวยพรให้ผมนะครับไอ้
ไม่ต้องอวยพรหรอกมันติดอยู่แล้ว 100%
ผมสิเฮ็ดเพื่อแก๊งย่ำย่ำต้มยำกุ้งน้ำข้นของเฮา
อะไรอ่ะ
ผมว่าเฮาต้องขึ้นเป็นจักรพรรดิได้ในเร็ววันนี้ครับผม
แล้วลูกหลานอยู่ไหนเนี่ยลูกหลานเนี่ย
นาโม
ลูกหลานอยู่ไหนลูกหลานอยู่ไหนเนี่ย
ป้าทิมไปแล้วครับ
อะไรนะ
ล่มเหลว เขาแปลทีมเบิดแล้วครับไอ้
คืออะไรอ่ะ
เขาไปมีกวักมีแก่งกันเบิดแล้วครับ
ฮะ
หลานเขาไปมีกวงมีแก่งกันเบิดแล้วครับไอ้
meeting
แก่งครับแก่งเขาไปมีแก่งกันเบิดแล้วครับไปมีครอบครัวมีแก่งกันเบิดแล้วครับ
แล้วเรามีลูกไหมเนี่ยเรามีลูกปะ
มีลูกอยู่ครับเอาแมงเหลือ
ลูกผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ลูกผู้ชายผู้หญิงครับมีอยู่ประมาณ14คนครับ
แล้วอยู่แก๊งไหนอ่ะ
ตัวในประเทศนี่บ่มีครับอยู่ประเทศอื่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันมันติดแน่นอนมันกลับมาเป็นค้อนท่อละครับไอ้ครับ มันมาเป็นค้อนท่อละไอ้คือว่ามันติดแน่นอนครับไอ้
แป๊บนึงนะ
ผมสิปล่อยสายฟ้าใส่ไอ้เลยเด้อนี่ไอ้คือว่ามันติด100%ครับ
ไม่มันใช้แค่ของน้อยไม่ใช่หรออันนี้บวกอะไรอ่ะ
บวกตอนแรกมันบวก2ครับมันเหลือค้อนท่อละครับไอ้
ใช้อะไรวะเพชรแดงผมมีเยอะอยู่นะ
อย่างว่าคือว่าติดแน่นอนแต่โอ้ขวดเรื่องเสียงกูเป็นค้อนท่อเลย
มาเด้มาเด้มาเด้เลข
ผมเลข755ครับไอ้ ผมบ่มีตังใจเลยเด้นี่ผมเบิดไป 2-3 แสนแล้วมื้อนี้ มันคือหยังครับนี่
เอาไปตีดิเอาก็ไปเปิดแล้วไปตีไปดิ
อ๋อเปิดอ๋อ เหล็ก30แท่ง กล่องสุ่มตี อ๋อมันสุ่มเหล็ก โอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้มันอ๋อมันสุ่มเหล็ก ได้เลยครับ มาละมันต้องมีคาถามหานิยมแล้วเนี่ย บ่แม่นสิเหลือแต่ด้ามบ่ครับไอ้บัดนี้ มันสิบ่แม่นเหลือแต่ด้ามตัวตีไปตีมานี่
ติดไหม
ติดครับติดติดครับติด กำลังยาวต่อครับ แม่นบ่ครับบารมีมาคนร้อยตัวนี้ล้มเหลวเอาบ่แม่นหยังเฮาเดือนนักสู้ สู้เข้าไปลูกผู้ชายพันข้าวเหนียว
ตีไปเลย
เฮ้ย
กดกล่องแล้วตีเรื่อยๆกดกล่องไปหมดกดกล่องไปหมด
กดกล่องเรื่อยๆครับ เบิดแล้วครับกล่องเบิดแล้วครับ ครับกำลังตีครับเว็บ บวก2ตรงมาโอมนะโมติดสวยครับบวก2ติดแล้วโอ้โทษครับโทษครับพอดีตั้งใจโอ้แม่นครับโทษครับบ่ได้ตั้งใจครับ บวก3ครับบวก3ไอ้บวก3ไอ้มาโคลอยบวก3
เฮ้ยบวก3ขึ้นบวก4เหรอ
บวครับบวกครับบวก2ขึ้นบวก3ครับแตกอีกแล้วโคตรแม่มึง เป็นยังวะ คุณมีเหล็กไม่ถึง100แท่งเออโทษครับตั้งใจโอ้บ่แม่นเอาโทษทีครับมันบ่ตั้งใจครับมันลั่นไปเองครับ เฮ้ยผมท้อละไอ้ ผมท้อละแม่ผมเบิดมื้อนี้ผมเบิดไป200,000กว่าละเด้นี่
อะไรเนี่ยอะไรอะไร กดได้หมดดิ
เบิดแล้วครับเบิดแล้วเบิดแล้ว มาครับมันต้องมาแล้วล่ะบวก3นี่ ปากสลามของลูฟี่ต้องมาแล้ว ล้มเหลวเอา คุณมีเพชรแดงไม่ถึง5เอา มีเพชรแดงขายบ่ครับ
เลข
755ครับ มาคือเอาของมาละลายกับผมบ่ไปดันในคนอื่นในแก๊งก่อนบ่ครับ
แก๊งกูมีแค่3คน
ก็นั่นแหละครับ3คนนั้นก็ต้องยิ่งใหญ่ดิ
มีแต่มึงนี่แหละไม่มีเหี้ยอะไรเลยคนเดียวเนี่ย
เอา ว่าสัน ห่วย ผมต้องดีใจกันบ่ครับนี่ โอ้ยบ่เป็นหยังครับรับรองครับอนาคตไอ้มีผมอยู่ในแก๊งนี่สิรุ่งเรืองแน่นอนครับเสียผม
แม่นลุงลูฟี่บ่
แม่นล่ะครับ
โอ้สบายดีลุง
เอาสบายดีครับมึงไผนี่
โอ้ยไปฟังเจ้าห้องเพลงอยู่กระดาษกลางตลอด
อ๋อครับแต่ว่าฟังฟรีบ่เคยให้ตังค์มันบ่ครับ
โอ้ยให้ มาเลขหยังเลขหยัง
เรียกบ่ครับ
กระเป๋า
เลขอัน755ครับผม
จะหมดแล้วก็ถึง
ขอบคุณหลายๆครับจักบาทครับนี่ขอบคุณหลายๆครับไว้มีโอกาสที่นี่ละคุณครับ
ไว้มีโอกาสห้องเพลงให้ฟังนำเด้อ
ได้เลยครับเอาเพลงเศร้าๆโจ๊ะๆได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
โอ้ขอบใจหลาย
ว่ามันเป็นหยังก็ละตู้นี่คือกูทุบทิ่มซะบ่ละเฮ้ยฮึ ก็จีโพดก็จีเลียเนี่ย
มานี่ก่อน
คันโอ้รถประมูลบ่ไอ้คันนี่
คันนี้รถเก่าแล้ว
รถเก่าแล้ว
คลาสสิกคลาสสิก ขึ้นไปดิ
ครับขึ้น มันคือเป็นจังซี่ครับ
จับไปแล้ว
กระโดดก่อนดิกระโดดก่อนดิ
มากระโดดก่อน
แตกสองอู่กลางครับ
เสียไอ้บ๊อบไปแล้วครับทุกคน
ได้ไหม
เข้าได้แล้วนี่อู่กลางแตกไป
แล้วครับ
ไปช่วยบ๊อบเลย
ครับลองขี่ไปเบิ่งครับไอ้
เขาขึ้นแล้วเหรอ
บ่ขึ้นครับ
อู่กลางแล้ว
อยู่แถวหน้าบ้านเลยครับ BTS
มันบ่ได้ครับไอ้
หน้ารถเราก็ได้รถเราอยู่ไหน
อยู่พุ่นครับจอดอยู่ฝากพุ่นครับรถตัวแรงครับรถประมูลคันละ2 ล้านครับ นี่แหละครับไอ้ตัวแรงครับมันซื้อว่าบักแหลม ไปเลยครับไอ้จวดครับ
ไม่มีอาการหรอ
ทำไมรถมันช้าจังวะไอ้เหี้ย
ไม่กินยากัน
อ๋อพอดีผมแบบว่าเฮ็ดเบรกไหมครับคันสมมุติ
รถมันพังเหรอซ่อมก่อน
บ่ได้พังครับผมแค่ปรับเบรกไว้ครับผมย่านมันคันผมปล่อยเบรกตีนไปนี่มันแล่น400เปื้อนหมดเลยครับนี่ มันบินเอาเลยเด้ ขั้นนี้ว่าลากเอือมาแล้วว่าตามกว่า10ศพครับ
ใช่เหรอ
ครับศพแมว
ไม่ได้ข่าวว่าเราเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ ที่เราบอก
ครับยุบไปแล้วครับเพราะว่า
ชื่อว่าแก๊งอะไรนะ
เฮลิออสครับ
เจลิออสอยู่ประเทศไหนอ่ะ
ตอนนี้ลงเป็นประเทศเล็กๆครับชื่อว่าโลมาซิตี้ครับ
โลมาซิตี้
ครับเอาไปเฮ็ดค่ายเขียดครับ
แก๊งใหญ่สุดเลยปะ
ครับอยู่แรง2ครับ
แรง2มันมีถึงแรงอะไรอ่ะ
มันมีหอดแรง3ครับ1 2 3ครับ
โอ้ยเราก็อยู่ในแรง2ใช่ไหม
ครับผม
เอาเรื่องนะ
ครับแต่เด็กมันเปิดเทอมครับแล้วผมก็ขี้เกียจด้วยก็เลยยุบทิ้งแม่งเลย
<laughs>
แต่มันไม่เอาอ่ะ
แล้วมีกี่คนอ่ะแก๊งมีกี่คน
เป็นพวกมันด้วยนะ
35คนครับที่นู่นสล็อต35คน
เต็มเลยนะออนตลอดปะ
เราน้อย
ออนตลอดครับผม
เก่งปะเก่งปะที่หนึ่งปะหมายว่าตบหมดเลยปะ
มันก็บ่รู้ครับมันก็มันสิบอกว่าเก่งบ่เก่งมันก็พอเล่นได้อะครับแบบว่าพอลากได้พอตีได้ครับแต่ว่าเก่งมันบ่ฮู้ว่าคำว่าเก่งความหมายมันเป็นจังไดนะครับ
แล้วแก๊งนั้นประเทศอะไรเอ้ยแก๊งนั้นแก๊งอะไรของประเทศอ่ะโนนหนึ่งอ่ะโนนหนึ่งอ่ะ
อ๋อชื่อว่าแก๊งอันนี้ครับมันชื่อว่าแก๊งเพลิสครับผม
เพลิส
ใช่ครับเพลิส
สูตรอะไรอ่ะสูตรสีอะไรอ่ะ
สูตรสีดำครับไอ้
เจ็ดที่นี่ก็มีอยู่มั้ง
แก๊งแจ็คนะบ่ครับ
อืม
ว่านผมว่าจะไปไถตังเขามาวันบ่ไอ้
ได้ตังค์ปะได้ตังค์ปะ
ได้ครับผมวันได้มา1,000 2,000อยู่ครับที่ไอ้บอกให้ไปถอยไปฟันเขานั่นไอ้พาผมไปใช้เนี่ยครับนี่อย่าพาไป
หาพระเจ้า
โอ้หาพระเจ้าบ่ครับจะบอกได้ว่าสิพาผมไปเฮ้ยพาผมไปขึ้นแก้งเลยบอกว่าสูตรสียังครับนี่
สูตรเหรอ
ครับสูตรสียังครับ
ลายลายอ่ะ
สูตรไม่
น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินแล้วมีต้มยำกุ้งด้วย
เฮ้ยมันเกินปุยมุยไอ้หัวหน้าครับอันเราขาวมาเปียกจักกักกันหนูครับสีสลองขึ้นแก้งแล้ว
กระซิบนะครับไม่ต้องพูดเอาคนนี้เข้าแก๊งครับ
คนนี้เข้าครับ
ครับมาจีสต้มยำกุ้งครับ
ไม่หมายถึงไอ้นี่ครับดีเลยอ่ะมาบอกไว้ก่อน
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ
ดีเลยอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งรายชื่อให้ครับ
ได้แต่ว่าอันนี้น่าจะคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหลือ5 วันได้ไหมเพราะว่าตอนแรกว่าจะมาหาแต่ไม่มีเวลาเลย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมถามไข่หวานนะครับ แต่น่าจะได้แหละครับ เพราะเมื่อวานเห็นพูดอยู่
แล้วก็สูตรเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินลายต้มยำกุ้งนะ กำลังทำอยู่
ไปถึง
ต้มยำกุ้งครับ แก่ง ลูกกี้ หน้าใหม่ไฟแรง
เอออไปดิ
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเค
ดานไหมครับกว่าจะได้สูตร
น่าจะต้องรอประมาณวันสองวันครับน่าไม่น่าเกินครับผม
ตอนนี้แก๊งผมมีประมาณ4 คน
ต้มยำกุ้ง
สมมติว่าสิไปตีเอาตำแหน่งจักรพรรดินี่มันต้องใส่คนจะคนครับ คุณนายกคุณพระเจ้าคุณอหย่างจักอย่างนี่แหละ
โอ้ยคนเดียวก็พอครับถ้าคุณห้าวอ่ะไปเลย
เฮ้ยผมสิยันผมไปยามเขาเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยบ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน ห้าวไว้ห้าวไว้
สิว่าสีจักรพรรดิเสือผมตบผู้เดียวเนี่ยก็สิว่า บ่ได้ครับมันบ่ไปการให้เกียรติเขา
ไป
บ่เท่าไหร่ดอก
ที่มาคนร้อย
ก่อนอื่นเราก็ต้องมีตังค์กันก่อนที่จะประมูลรถ
ประมูลรถ
งั้นผมจะแต่งตั้งให้คุณน่ะหาเงินมาให้ผมสักล้าน2 ล้านภายเวลา4-5 วันแล้วกันนะ
2 ล้าน 4-5 มื้อมันบ่ครับ
ใช่
ได้ครับ2 ล้านมันบ่ครับ
ใช่แล้วเราก็ต้องเทของให้ขึ้นอาวุธได้ก่อนตอนนี้อาวุธมันขึ้นมาแล้ว3 คน
ครับผม
มีผมแล้วก็มีบอส แล้วก็มีไอเซิร์ก แล้วก็มีคุณเนี่ย ยังไม่ พูดชื่อไอเซิร์กไปสัก
ไอที่นี่ตอนนี้การซาผู้เล่นใหม่ยังเติมได้อยู่ไหมครับ
น่าจะเติมได้นะของผู้เล่นไปอ่ะ
อ๋อครับสวยเลยครับ อันเขาขายลูกเท่าไหร่ครับที่นี่
ลูกละ100อ่ะ
เติมเครื่องลูกได้ป่ะครับ
<laughs> ลูกละ10อุ้ยเหี้ยเกือบตาย
ไอ้กูเสีย
พี่ชายเป็นอะไรหรือเปล่า
พ่อหนุ่มครับ มีกล่องซ่อมเปล่า
ผมไม่มีกล่องซ่อมผมขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
งั้นขอสัก1,000ได้ไหมครับผมพอดีพี่ชายผม เสียทรงเลย ผมเสียทรงเลย
พี่ผมขอโทษขอโทษกระเป๋าอะไรครับ
755ครับผม755ครับ
เอ้ยไม่มีโทรศัพท์เอ้ยผมไปดูได้แล้วก็
เกียบตายเลย
เราจะเป็นสีเราเป็นสีจักรพรรดิแล้วต้องเข้มๆหน่อยดิ
ได้ครับได้ครับ
เราต้องเข้มๆหน่อย
ได้เลย
พี่บ่าวกระเป๋าอะไรนะพี่บ่าว
กระเป๋า755ครับ ทีหลังน้องก็ดูนะว่าทางเส้นทางนี่มันทางของใครอะน้อง ไม่ใช่น้องจะขับมั่วซั่วนะเว้ย
ไอ้นี่มัน on my way ไงมันทางของผมไง
น้อง
ไม่ได้ตั้งใจ
ทางของมึงเหรอ มึงอยากรู้ไหมว่าทางของใครมึงอยากรู้เปล่า อยากรู้เปล่ามึงอยากรู้เปล่า
แบบเป็นทางของพี่ก็ได้
ไป
ขอบคุณ
รีบไปให้ไกลสายตาไม่อยากเห็นหน้าไอ้สัตว์ไป
ได้ ไอ้เหี้ยได้ทีไข่ออกเลยตะกี้เนี่ยมึงกระโดดขึ้นหลังรถได้
เว้ยเขาเรียกว่ามีของก็ต้องโซครับผมเลือกซื้อรถคันนี้มาเพราะเหตุนี้โดยเฉพาะนะครับนี่ อีเล่เลย
มีผู้สาวเคยซ้อนยังคันนี้
เว้ยเสือมาสอนผู้สาวละผู้ใส่บ่ให้ขึ้นด้วยเนี่ย ขึ้นนี่ขี้กาขึ้นรถอีเล่ขี้กาขึ้นดากรถของผู้ใส่ขึ้นนี่ มารับผมแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมสิว่างเรื่องสาวๆไว้ก่อนผมจะทำเพื่อไมจี
โอเคจัดไป
เงิน2 ล้าน กันครับเงิน2 ล้านสำคัญสุดตอนนี้
เดี๋ยวเจอกัน
ครับไปเจอกันครับขอบคุณหลายๆครับไอ้
ได้เจอกัน แล้วจะนั่งตรงนั้นอีกนานเปล่า
เอ้ามันคือขยับบ่ได้ครับ คือบ่ตรวจให้กูเฮ้ยอุปาท เย็ด
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน